สวัสดีครับ วันนี้มาแกะกล่องของฟรีครับจากบริษัท แจกฟรี เป็นแว่นกันแดด มีโลโก้บริษัทด้วย มีคู่มือการใช้งานครับ วิธีการวิธีเก็บ ผลิตจากจีน ซองไม่ได้ใช้ครับ นะมีโลโก้ที่ถุงด้วย ก็อันนี้มีกันลื่นทั้งสองด้านครับ